สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกรกฎท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะ ท่านใดที่เกิดในลัคนากรกฎท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะชาวราศีกรกฎทุกท่านคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงชะตาของท่านเป็นยังไงบ้างนะคะมีข่าวดีเข้ามาหรือไม่การงานลื่นไหลดีไหมมารับฟังกันได้เลยนะคะโดยภาพรวมในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะชาวราศีกรกฎเป็นเดือนที่ท่านค่อนข้างที่จะเหนื่อยเพราะว่า คือต้องแบกรับภาระทั้งเรื่องของการงานและการเงินแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ท่านจะผ่านพ้นไปได้เพราะมันจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎนั่นเองนะคะเหนือสิ่งอื่นใดอยากจะขอเตือนนิดนึงไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามให้มีสติละเอียดรอบคอบและรัดกุมให้มากๆจะทำอะไรก็ตามอย่าประมาทเพราะอะไรเรามาเริ่มต้นที่การงานของท่านนะคะการงานของท่านชาวราศีกรกฎ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้สำหรับท่านใดที่ ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดการงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะประสบความสำเร็จในการพูดคุย เหมาะแก่การพูดคุยเรื่องสำคัญหรือท่านใดที่ตกงานรองานหรือว่าว่างงานอยู่ถ้ามีโอกาสได้สัมภาษณ์งานโอกาสสูงมากที่ท่านจะได้งานทำนะคะมันจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในเรื่องของการงานแต่ว่าจะต้องทำใจนิดนึงนะคะเพราะว่ามีงานที่ท่านไม่อยากทำเข้ามามีเรื่องอึดอัดใจในเรื่องของการงานเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎนั่นเองค่ะ อาจจะเป็นงานยากงานหินหรือว่างานที่มาพร้อมกับปัญหาหรือว่าโดนยัดเยียดไม่อยากทำแต่โดนผู้หลักผู้ใหญ่นะคะใช้ไหว้วานให้ทำงานที่ท่านไม่อยากทำงานที่ท่านไม่ถนัดฉะนั้นท่านจะต้องพยายามหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างนะคะอย่ากดดันตัวเองเพราะท่านเป็นคนที่ทำงานเก่ง สติปัญญานี่ก็เป็นเลิศเลยทีเดียวและที่สำคัญท่านจะโดดเด่นเรื่องการแก้ไขปัญหานะคะสำหรับท่านใดที่กำลังแก้ไขปัญหาบางอย่างอยู่ท่านจะแก้ไขได้และบางท่านอาจจะมีการซุ่ม ทำอะไรบางอย่างซึ่งอาจจะเป็นงานส่วนตัวก็ได้หรืออาจจะเป็นการซุ่มที่วางแผนนะคะทำอะไรบางอย่างในเร็วๆนี้ ท่านจะมีความลับกับคนรอบข้างเรื่องการงาน หรือบางท่านอาจจะได้รับมอบหมายให้ทำภารกิจบางอย่าง ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านนั้นไม่สามารถบอกใครได้ก็เป็นไปได้นะคะ บางท่านอาจจะคิดวกวนถึงเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านมาแล้ว คิดถึงเพื่อนเก่าที่ทำงานเก่า คิดถึงโปรเจกต์เก่าๆ ถึงขั้นที่ว่าอยากจะนำโปรเจกต์นั้นกลับมาทำใหม่เลยทีเดียวนะคะ ท่านสามารถทำได้นะ สำหรับท่านใดแนะนำ ถ้าท่านอยากจะนำโปรเจกต์เก่าๆกลับมาทำใหม่ได้นะคะ อะไรก็ตามที่เคยทำให้ท่านมีรายได้นำกลับมาทำใหม่นะคะ ทำได้ และถ้าท่านมีปัญหาให้นำมาแก้ไขในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ท่านจะทำสำเร็จค่ะ มันจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะ แต่จะเหนื่อยมากนะ ท่านจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงาน โอกาสใหม่ๆด้านการงานก็จะเข้ามาหา บางท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการขยับขยายธุรกิจร้านค้าหรือว่าค้นพบช่องทางการทำงานหาเงินเพิ่ม เป็นเดือนที่ดีของท่านแต่จะเหนื่อยมาก เพราะว่างานที่เข้ามาก็เป็นงานยากงานหิน การเริ่มต้นก็อาจจะมีอุปสรรคและปัญหาอยู่บ้างนะคะ ขอเพียงท่านไม่ถอดใจ ยังไงท่านก็จะทำสำเร็จในที่สุด มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน แต่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือบางท่านอาจจะตัดสินใจยุติโปรเจกต์บางอย่าง ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านยิ่งทำยิ่งทำให้ท่านนั้น ไม่ได้ เกิดประโยชน์อะไรเลย ยิ่งฝืนยิ่งเหนื่อย ท่านอาจจะมีการตัดสินใจที่จะ ยุติสิ่งนั้นลง เพื่อที่ว่าท่านจะหันไปทำอย่างอื่นที่ดีกว่าเดิมนะคะ โดยภาพรวมการงานจะมีข่าวดีมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น ถ้ากำลังรอคอยข่าวใดๆก็ตาม ข่าวนั้นจะเข้ามาและบางท่านจะเป็นข่าวที่ทำให้ท่านชื่นอกชื่นใจเลยทีเดียวค่ะ ต่อมาในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ยังการเงินของท่านยังคงเป็นลักษณะได้มาจ่ายไป การเงินเป็นเงินหมุน แต่ท่านจะโชคดีตรงที่ว่าท่านวาจาค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ ถ้าท่านตั้งใจที่จะพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทองกับใครก็ตามจะประสบความสำเร็จ จะมีข่าวดี มีเรื่องราวดีๆ เรื่องเงินเงินทองทองนะคะ กำลังลุ้นเงินจากส่วนใดก็ตาม อาจจะเป็นเงินที่ท่านรอคอย หรือว่าเงินตกเบิกต่างๆนานา ท่านจะได้มานะคะ ท่านจะได้เงินจากสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมา ได้เงินจากการแก้ไขปัญหา ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายเด่นมาก ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหา งานบริการต่างๆ การเงินของท่านเข้ามาดี แต่งานหนักงานเหนื่อยนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้มีเวลาพักผ่อน ท่านใดที่อาจจะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องของการทำงานนะคะเป็นงานที่ไม่สามารถเปิดเผยตัวตนได้อู้การเงินเด่นนะคะในช่วงเดือน ตุลาคมนี้พฤศจิกายนนี้นะคะถามว่าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ไหมในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ไม่เหมาะแก่การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะแม้แต่ท่านใดที่กำลังจะนำเงินไปลงทุนท่านก็จะต้องดูให้ดีๆระหว่างเสี่ยง กับหยุดให้ท่านหยุดไม่เหมาะแก่การเสี่ยงนะคะโดยระวังจะเสียหายด้านการเงินนะคะค่าใช้จ่ายท่านจะบางท่านจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับรายจ่ายเก่าๆเดิมๆ ที่คือรายจ่ายเก่าๆบางอย่างจะกลับมาได้ใช้จ่ายเงินไปกับการช่วยเหลือคนอื่น นะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ให้ท่านระมัดระวังการช่วยเหลือคนอื่นเรื่องเงินเงินทองทองนะคะแต่ท่านนั้น ถ้ามีปัญหาด้านการเงินท่านจะแก้ไขได้มีดวงได้ใช้จ่ายเงินไปกับการเดินทางการทำงาน ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้านและครอบครัวจะสูงขึ้น มีรายจ่ายที่ท่านไม่อยากจ่ายเข้ามา แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ท่านจะจัดการบริหารกับรายจ่ายต่างๆได้มีเงินผ่อนชำระหนี้สินวาจาโดดเด่นนะคะปากให้โชคให้ลาภ มีโชคลาภจากการติดต่อ การยื่นเอกสาร ฉะนั้นอยากทำอะไรทำได้เลยเพราะท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่ให้โชคให้ลาภนะคะในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเป็นยังไงกันบ้างในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ความรักในคนโสดในช่วงระยะเวลานี้นะคะเป็นช่วงที่ท่าน แอบชอบใครนะ ความรักในคนโสดหัวใจเป็นสีชมพูแอบชอบเขาแต่ยังไม่เปิดเผยนะคะแค่ได้เห็น แค่ได้คุย ท่านก็มีความสุขท่านคุยกับเขาแต่เขาไม่รู้นะว่าท่านชอบเขา สำหรับท่านใดที่มีคู่และแต่งงานแล้วนะคะชีวิตคู่ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีท่านและคู่ครองอาจจะมีการปรึกษาหารือ หรือว่าอาจจะมีการตกลงร่วมกันเพื่อที่จะนำเงินไปทำอะไรบางอย่างไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้สำหรับสุขภาพของชาว ราศีกรกฎเป็นไงบ้าง สุขภาพให้ท่านระมัดระวังอาการปวดหัวบ่อยระวังไมเกรนกำเริบระวังอาการนอนไม่หลับหลับหลับตื่นตื่นนะคะท่านใดที่มีโรคความดันเป็นโรคประจำตัวท่านจะต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดีๆหยุกยาอย่าให้ขาดบ้านขาดกระเป๋าเด็ดขาดในเรื่องการทำบุญนะคะแนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับ การบริจาคโลหิตบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์บริจาคยารักษาโรคบริจาคโลงศพบริจาคผ้าห่อศพเพราะว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีเรื่องคาดไม่ถึงเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎนะคะ อะไรก็ตามที่ท่านไม่คิดว่าจะได้กลับได้มามันจะมีเรื่อง คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีเรื่องคาดไม่ถึง มีเรื่องเซอร์ไพรส์แต่จะเป็นการงานการเงินหรือว่าความรักเท่านั้นเองนะคะขออวยพรให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านเฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ